ครับเดี๋ยวจะพามาเปลี่ยนกรองแอร์นะครับ ของรถยนต์ ก็กดเปิด ที่เก๊ะนะครับด้านข้าง แล้วก็ดึงข้างล่างออกนะครับ จะเป็นสลัก แล้วก็เอา เดือยด้านข้างออกนะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาสักหน่อย สักหน่อยนะ แล้วก็ เอาไม่ออกก็ดึงให้มันออกนะครับ หาวิธีจนได้ครับ อย่าให้พังก็พอ นะครับ ผมก็มือใหม่นะครับอ่า แล้วก็มันจะมีฝาของกรองนะครับ เราก็เปิดด้านซ้ายด้านขวานะครับ ฝากรองนะฮะ ก็จะเห็นกรองอากาศนะครับ ของรถ ก็ดูว่าสภาพเป็นยังไงครับ มีฟงมีฝุ่นอะไรหรือเปล่า ครับ อันนี้ระยะหมื่นเกือบสองหมื่นโลนะครับ ก็จะเปลี่ยน ครั้งหนึ่ง แล้วแต่สภาพ ของแต่ละคันนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาใหม่ สั่งออนไลน์มา เป็นกรองแบบไฟเบอร์นะครับ เออไม่ใช่ไฟเบอร์คาร์บอนกรองคาร์บอนกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ ก็จะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับว่าเอาลูกศรขึ้น ด้านบน อ่าลูกศรว่า ให้ใส่ด้านบนนะครับ แต่เราต้องเอียงใส่ อ่าก็ยัดเข้าไปที่เดิม ยัดยัดไป ยัดให้มันได้ครับ อ่าแล้วก็ปิดฝามัน ปิดฝาของมันเลย มันก็จะมีฐานด้านล่างก็ใส่ไปปิดซ้ายปิดขวาไป กดให้แน่นนะครับ สุดท้ายก็ ใส่เก๊ะนะครับ รับเก๊ะใส่ด้านข้างก่อนตัวนี้ ด้านข้างแล้วค่อย ใส่กิ๊บ ล็อกด้านล่าง นะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะครับ การเปลี่ยนกรอง โอเคครับ